สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็ มี เรื่องราวของนาฬิกา Garmin Forerunner 165 นะครับ ซึ่งก็เป็นนาฬิการุ่นราคาประหยัดที่สุดนะครับสำหรับ รุ่น Forerunner แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมานะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีวางจำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งภาพที่นำมานี้ก็ได้มาจากทางเว็บไซต์ ของ garmin เองนะครับ ซึ่งรุ่น Forerunner 165 นั้นก็มีอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่น Music แล้วก็รุ่น No Music นะครับสำหรับรุ่น Music ก็จะมีอยู่ 4 สีนะครับ สีเขียว สีดำ สีขาวนะครับ แล้วก็สีออกชมพูนะครับ สำหรับรุ่นไม่มีเพลงหรือฟังเพลงไม่ได้ก็จะมีสีขาวกับดำนะครับ ซึ่งราคารุ่น Music ก็อยู่ที่ 299.99 US นะครับ แล้วก็รุ่น ไม่มีเพลงก็ 249.99 นะครับ ราคากำลังงามนะครับ ตลาดแตกแน่นอนนะครับสำหรับ Garmin ออกมารุ่นนี้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้แบรนด์อื่นนั้นก็หวั่นไหวหรืออาจจะลด ราคาลงทันทีนะครับ ถ้ารุ่นนี้วางขายที่บ้านของเรานะครับ ซึ่ง Forerunner 165 นั้นก็ เป็นรุ่น เล็กนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ต่อยอดจากรุ่น Forerunner 55 ซึ่งรุ่นนั้นก็ออกมารู้สึกจะ 3 ปีแล้วละมั้งนะครับ ที่ยังไม่มีรุ่นถูกๆออกมาสักทีนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับสำหรับนักวิ่งมือใหม่นะครับต่างๆ ที่เพิ่งเข้าวงการนะครับ แล้วก็นักวิ่ง มือเก่าก็ได้ครับ ที่อยากจะอัปเกรดนะครับ เป็นหน้าจอชัดๆ หน้าจอ AMOLED แล้วก็สัมผัส หน้าจอได้นะครับ ก็ Forerunner 165 นี้ก็เหมาะสมดีนะครับ ก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ซึ่งเปิดตัวในประเทศไทยก็คงจะ ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Garmin Forerunner 165 นะครับ ซึ่งสีที่สวยๆก็จะมีสีนี้นะครับ สีออกเขียวๆนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกเขียวอะไรนะครับ ผมก็รู้แต่ว่าเป็นเขียวๆนะครับ นี่ครับ ดูมุมไหนก็สวยนะครับ นี่นะครับ ดูสวยงามทีเดียวครับสำหรับ Garmin Forerunner 165 นะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆนั้นก็ มีอยู่ในเว็บไซต์นะครับ ทางผมเองก็ได้ดูคร่าวๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ แปลแล้วก็อ่านออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 1.2 นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับใช้ได้ประมาณ 11 วันนะครับ โหมด standby นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งรายละเอียดผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ สำหรับ คลิป แนะนำนะครับหรือ พรีวิวคร่าวๆนะครับ Forerunner 165 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งผมเองก็เป็น user บ้านๆนะครับ ไม่มีความรู้มากมายนะครับ ก็ มีให้ดูกันคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ